นี่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ปั้มปตท.นะครับท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมเห็นสัญลักษณ์ที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์จ่ายเงินไหม มันเป็นสัญลักษณ์ contactless นะครับแล้วก็เขียนว่าวีซ่านะครับแต่บัตรของเราเป็นมาสเตอร์การ์ดนะครับท่านผู้ชม เป็นบัตร ATM เอาไว้กดเงินนะของธนาคารกรุงไทยเราจะใช้ตัวนี้ในการจ่ายนะครับเราไม่ต้องเอาเงินสดมาจ่ายอีกแล้ว แล้วก็เราไม่ต้องบอกรหัสกับพนักงานเลยนะครับเราสามารถแตะได้เลยเพราะมันมีสัญลักษณ์ contactless ท่านผู้ชมเห็นไหมสัญลักษณ์ตรงนี้แล้วก็นะเขาบอกว่าแตะ เพื่อจ่ายนะครับสะดวกปลอดภัยนะครับง่าย เราได้เติมเสร็จแล้วนะครับ300 บาทนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแตะจ่ายนะ
อ๋อครับ
นี่นะครับบอกพนักงานไปแล้วว่าแตะจ่าย
พูดนะครับ
นี่สัญลักษณ์ contactless นี่
แตะนะครับ
แตะเลยใช่ไหมครับปึ๊ก ได้ยินเสียงแล้ว ไม่ต้องบอกรหัสเลยนะครับนี่เรียบร้อย300 บาทปตท.โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับ